สวัสดีค่ะ วันนี้บรรยากาศการไหว้ครูนะคะ อ่า มี น้องผิงผิง น้องทับทิมนะคะ อ่า น้องข้าวสวย น้อง พิมมี่ พี่ขิมมี่ แล้วก็อันดานะคะ ในพิธีไหว้ครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วิทยาลัยนาฏศิลป์ จังหวัดกาฬสินธุ์ พัฒนศิลป์นะคะ อ่า พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สามสี่ประนมมือ สามสี่ประนมมือ สามสี่ไหว้ เงย โอเคค่ะ ทั้งหมดนั่ง พับเพียบ หันหน้าไปฝั่งนู้น นักเรียนทั้งหมดตรง กราบ เงย หมอบไว้นะคะ โอเคค่ะ